ไปเดินเล่นสะพานแม่น้ำแควค่ะ
อ่างอาบน้ำเหมือนเตียง เดี๋ยวนี้มันจะแค่ทั้งวัน
ไปทางไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันในช่อง Bimboodiary นะคะ วันนี้หนูมาอยู่ที่โรงแรม U INCHANTRee ที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
กาญจนบุรีค่ะ
กาญจนบุรีนะคะ ห้องนี้เป็นห้อง superior bathtub อ๋อเมื่อกี้หนูบอกผิดนะคะ จริงๆแล้วมันคือ suite bathtub นะคะ ไม่ใช่ superior bathtub นะคะ
อือหือนี่เข้ามาเขามีอะไรให้เราด้วยดูดิ
เขาจะมีผลไม้จานให้กินได้ แล้วก็ พวกน้ำอย่างนี้ได้ คนละหนึ่งอันนะคะ แต่ไม่นับเด็กนะคะ ถ้าเกิดว่ามา2 คืนจะได้4 อัน1 คืนจะได้2 อัน
ก็คือคนละหนึ่งอย่างใช่ไหมคะอะไรก็ได้ แล้วฝั่งนี้เป็นอะไรเอ่ย
เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ ฝั่งนี้จะเป็นพวกกาแฟน้ำตาลแล้วก็ชา
อันนี้กินได้หมดเลยใช่ไหมคะ
เป็นของพี่ ได้
อืม
ตอนเข้ามาเขาก็จะอธิบายทุกอย่างเลยแต่ว่าเพิ่งมาถ่ายตอนนี้ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นห้องนอน ตรงนี้มี ตู้แขวนเสื้อผ้า มีไฟตรงนี้ด้วย
ไหนอ๋อไฟฉาย
แล้วก็ถ้าเปิดออกมามันจะมีไฟนะคะ
อือฮึ
มีร่มให้ด้วย
ข้างล่างมีอะไรคะ
อันนี้เขามีเซฟกับอันข้างล่างคืออะไรไม่รู้ ต่อมาเขาบอกวิธีใช้เซฟด้วย อันนี้จะมีรองเท้าแตะ
อือฮึ
แล้วก็ที่ชั่งน้ำหนัก ไดร์เป่าผมเขาก็มีให้นะคะ
อือฮึ
ทิชชู่ แต่ทิชชู่ในห้องน้ำไม่มี แล้วก็ในห้องน้ำมีแต่ว่าก็จะมีสบู่ให้2ก้อน มีทิชชู่ อันนี้ปรับน้ำร้อนน้ำเย็นได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกแปรงสีฟันยาสีฟัน สำลี cotton bud ที่ใส่หมวกตอนอาบน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้เขาจะมีเป็นอ่างอาบน้ำให้ แล้วก็อันนี้ปรับ น้ำได้
แล้วก็มี shower ด้วยนะ
shower โอ้เพิ่งเห็นเลย มีสบู่ให้ด้วยสบู่กับแชมพู แล้ว ก็
อ่ะ
มียาโก้ ทิชชู่อ๋อ มีสบู่ให้อีกอันหนึ่งด้วยผ้าเช็ดตัวก็มี
อืม
แล้วก็เตียงนุ่มมากเลย
นุ่มเหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะ
นุ่มเหมือนทุกที่
อืม โอเคสบายไหมคะ
สบาย
โอเคค่ะ
แล้วก็ตรงนี้เป็นที่วางของแบบว่ากระเป๋าอะไรนี้ ส่วนข้างล่างก็ที่เก็บของ นะคะถ้าเกิดว่าเสร็จแล้ว มันจะเช็คแอร์เช็คไฟได้ แล้วก็ตรงนี้ที่ปรับแอร์เขาบอกว่าถ้าปรับต่ำกว่า 21 องศา
อืม เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่ามันจะเปลี่ยนโหมดอัตโนมัติ
เป็นพัดลม มันก็จะไม่เย็น อันนี้ปิดได้ด้วยนะบูลองเลื่อนปิดดูดิ
เจ๋ง แล้วก็ข้างนอกเขาจะมีแบบว่าเป็นจักรยานให้ปั่นได้ฟรีสำหรับคนเข้าพักนะคะ
อืมมีสระว่ายน้ำไหมคะ โอเคอันนี้ก็เป็นการรีวิวห้อง
นี่ ลูกชุบวันนี้นะคะ จะเป็นลูกชุบสูตรพิเศษที่มีแค่ที่นี่นะคะ อินจันทรีเป็นลูกชุบอินจันทรีที่ทำจากผลไม้อินจันทรีนะคะ เขาจะได้ทุกคนไม่รวมในแบบว่า service drink นะคะ มันเป็นแบบว่า
complimentary
อยากชิมลูกชุบก่อนอ่ะ
เอาที่ชิมเลย
มันแกะยาก
เอาสีอะไร
สีเขียวอยากกินสีเขียว อร่อยอะ
อร่อยเหรออืม
ถั่วด้านในมันหอมมากแล้วก็แบบว่า
ไหนเอามาดูใกล้ๆดิเอ้ยมันเป็นสีเหลืองปกติอยู่ชุบมันจะแบบขาวๆป่ะหรือว่าอย่างนี้ อืม
ปกตินะเหลือง
อืมอร่อยเลยใช่ไหม
แต่หนูว่าวุ้นมันหนาๆแล้วก็ข้างในมันหอมมากเลย
อืม
ไม่ร่วนด้วยวางไว้ก่อน
โอเคได้ อ่าแล้วก็มีผลไม้ด้วยนะ
แกะนะ
ได้เลย
แล้วกินอันนี้ก่อนก็ได้ อร่อย และบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะมีล็อบบี้เล็กๆตั้งอยู่ตรงทางเข้า และเดินออกมานิดนึงก็จะเจอกับต้นอินจันนะคะ ห้องพักก็จะมีตามนี้เลยนะคะ เป็นโรงแรมเล็กๆ มีสวนหย่อมด้วยนะคะ เป็นที่เดินเล่น แล้วก็เดินมาอีกนิดนึงจะเจอยิมเล็กๆ แล้วก็สระว่ายน้ำนะคะ ตอนนี้ก็มาเดินที่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ วิวดีมากเลย ขับรถมาประมาณ 10 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ สำหรับใครที่อยากจะใส่บาตรตอนเช้าก็ให้แจ้งทางโรงแรมได้เลยนะคะ เขาก็จะเตรียมชุดใส่บาตรไว้ให้แบบนี้ แล้วก็พระก็จะนั่งเรือมาในตอนเช้านะคะ
เนี่ย บะหมี่ อันนี้อะไร อันนี้ผัดผัก
นี่คืออะไร
ผัดหมี่ไงลูก
โหเส้นน้อย
ไม่มันก็บุฟเฟ่เขาตักไปแล้ว เดี๋ยวพอเขาเติมให้
อืม
เป็นไง
เอาอาหารมาน้อยมาก
กินเหมือนกันเลยบูฟ้าหยิบมาเท่าบิมบูเลย
จริงด้วยซอสเซจ
ตอนนี้ก็บ่าย 2แล้วนะคะ หนูต้องเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้ว วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
ปีนสนุกน่าดู
ปีนได้ไหมอะ
ไม่ได้หรอก